เคารพทุกท่านนะคะดิฉันบริวารเขียนศรีผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหลวงเยนกูลทำหน้าที่พิธีกรในช่วงนี้นะคะ
คืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ ร่วมกับทางหลวงตาคำ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ และอีกหลายคณะนะครับอปพร ครับจอดได้ชั่วคราวเป็นการ ขนถ่าย นะทั้งผู้โดยสารและก็อุปกรณ์สัมภาระในการทำโรงครัวโรงทานนะครับ ส่วนที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นรถที่
เตรียมตัวให้พร้อม ผู้ที่จะบวช
แล้ว จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในคืนนี้ก็เชิญทางกองบริการนี้นะครับ ตรงนี้ก่อนเพราะตอนนี้ทางหลวงปู่คอยอยู่จะประกอบพิธีบวชแล้วนะครับ เดี๋ยว ชีพรามนี้ปฏิบัติ กี่คืน
หลวงปู่จะให้คำตอบว่าบวช กี่วัน บริเสือตรงนี้แหละครับเนี่ย ใครมาทีหลังก็
ภะคะวันตัง สรณังคัจฉามิ อัฏฐังกะ อัฏฐังกะ สมนาคตัง
พันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสร
ปิพุทธังส
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
นีสิกขาปะทังสมาธิยามิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะ เวรมณีสิกขาปะทัง อิมังอัฏฐัง
อิมังอัฏฐัง
ปัสมนาคตัง เทวะ
สมาเทวะ
อภิรักขิตุง
อาภิรักขิตุง อามะพันเต
สีเลนะสุคะติงยันติสีเล
สาธุ
อันนี้ไม่เก็บตก เก็บตกทุ่ม วากสังโฆ สังฆังนามายัง โลโตเมสรนังวลัง เตยังสาธุสาสเน วัฏยันตรายามิ มาเยสุขัสสะเตชะสะ กายนวาจาโลปฏิคันนันตุอัตยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท
หันนมยังธัมมานุส
อิเจสโร ธัมโมโลกาสกาตาจาวิ
คุณ kanlaya สุขและคุณบัว พิลาบางสกุลและ
วัสนิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ
จังวุฒา ปัง อารา ติเม เอ ตานัง นากินังนาจา อุเปก มนุสรัง เมตานามัตตายะเอวังติตันติยาตโยสุปฏิทิตัง เอการัตังหิตายะติธัมโมตระยาวินัสสิโต เปตานังโวจาตกตาอุลารัง ปาลังจาภิโกนามานุปรินัง โตเมหิปุญญังปัสสตังมหา สัพพพุทธานุภาเวนะ
ทำความสะอาด แล้วก็ พากัน ปล่อยวางอารมณ์ทั้งหมด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมา มือลง รักษาปฏิบัติขึ้นศีลจะมาอยู่อยู่กับพวกเรา ทำไมท่านจะให้รักษาศีลได้สบายใจ และก็คิดจะช่วยบุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นธรรม ศีลกับธรรมอันเดียวกัน อยู่ที่เดียวกัน โดยส่วนมากมันไม่เข้าใจ ดีที่ชอบ ธรรมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบท่านเห็นอะไร ท่านเห็นอริยะประเสริฐ สัจจะเป็นของจริงของจริงประเสริฐ ที่นี่ของจริงประเสริฐอยู่ที่ไหน หรือพระอริยเจ้าเอาไปหมดแล้ว และพระพุทธเจ้าเอาไปหมดแล้ว มันก็จะเห็น ความเจริญอยู่กับพวกเรา ถ้ามีพวกเรามี รูปร่างกายอยู่ มีจิตใจอยู่นี่แหละ มันเป็นนามธรรม ไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีตัวไม่มีตนแต่แต่ไม่เป็น มีธาตุสี่มีดินมีน้ำมีไฟมีลม รวมกันอยู่ สุดท้ายก็เลยจิตใจ
สิบเอ็ดแม่สังวานจากเอกจนงโสภาสิบสองแม่สังวานที่โสภาสิบสามแม่เสถียรอรุณ สิบสี่นะคะยี่สิบนายวันชื่นนวล ยี่สิบสองนายเทพเกต นายกมลที่โสภา สามสิบนายนิยมชัยที่โสภาสามสิบเอ็ดนางมุกดาที่โสภา สี่สิบแปดท่านจิรมิตรอุดมธรรมภักดี สี่สิบเก้าคุณพกากรองอุดมธรรมภักดีฉันได้อ่านรายนามไปแล้วค่ะเพื่อกระชับชาติจินดา ห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่พ่อเคนสอดเสนหนึ่งร้อยห้าแม่เพ็ง หนึ่งร้อยเจ็ดนายวิทยานามเพ็ญศรีกิจเสนา จากช่องประจำหนองหลวง
ยันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัจจันตุสัพพะตุมาเตภวันวะ เอกายุโกภวะอภิวาทนาติโต เอ ตานังรักขันตุสัพพเทวตา มานุภาเวนัสดาโสติ ตัมมะสังฆานุภาเว นะ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านหลัง ก็จะดำเนินการ ต่อไปส่วนครูบาอาจารย์ที่ยัง
นะครับในช่วงนี้ก็ขออ อนุญาตเตรียมความพร้อมเพื่อของ
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์จากพระมหาเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับตลอดพระวังเพื่อเป็นการอุทิศทักษิณานุปทาน
โลพินา ถ้าใบบังคุณในที่หนึ่งครับ ในที่สองครับ
ใส่มีกำไรมีความสุข ลำด้วยให้ถูกลอตเตอรี่เด้อ
ทะเบียนนะ รถแปดสิบ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกานั้นก็ให้เรามารวมตัวกัน ที่หน้า จะได้มาแสดงธรรมให้กับพวกเราได้รับฟังในเย็นวันนี้ หลังจากนั้น แล้วก็ประชุมเพลิงประชุมเพลิง ดอกไม้จันทร์นะ ไม้ ไม้ ที่คุณโหน่งนะคนขับรถที่คุณโหน่งคนขับรถหลวงพ่อประนอม
เดี๋ยวกันเพิ่นเปิดร้านค้าเพิ่นอยากได้ อัคระ เมตตาข้ากับนายครับผม เราจะพูดยังไงแล้วผมผมเมตตาเมตตาครับผม กูเห็นกันหลายปีแล้วครับ
นครธรรมยุต และเจ้าวาดวัดประชานิยม เราท่านทั้งหลาย กระทั่งถึงวันนี้ที่มีพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร แห่งประเทศไทย ได้เป็นได้ มอบหมาย ให้พระเดชพระคุณ ติปันโนที่แท้จริงที่เราควรภาคภูมิใจ และเวลาใดได้มีโอกาส จะเป็นงานประชุมเพลิงศพธรรมดา หรือจะเป็นงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร กราบพร้อมกันสามครั้งกราบ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ
อุปชายะคุณัง
อุปชายะคุณัง
นาวารัตเยนะกตัง อาปังอป waradham ธรรมตุโน ใดที่บรรดาพระสงฆ์สามเณร ญาติโยมทั้ง
ธุ
กราบ
มาต่อไป ขอโอกาสครับผม ก็นิมนต์แม่อาจารย์ลง
อ่าช่วยเก็บผม ผมเก็บหมดนะ
ไว้นั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่หลวงปู่มั่นท่านจะนิพพาน สุดท้าย ไม่ว่าพระหรือโยมก็ตายทั้งนั้นแหละ สุดท้าย กลับไปสู่ธาตุเดิม ธาตุดินน้ำลมไฟ สิ่งที่ดีนั่นแหละญาติโยมทั้งหลายเป็นสาระแท้จริงของชีวิต ขณะนี้ การพ่อค้าประชาชนเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปดับสังขาร นั่นแหละเป็นสุขคือดับไม่ต้องเกิดอีกต่อไป ขณะนี้ได้พิธีได้พิธีแล้วนะ
ประชุมเพลิงจริงก็ขอ นิมนต์ เชิญ
อ้าวนิมนต์ครับอาจารย์ นี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณธวัยหลบใน ได้ จุดไฟแล้วญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ อันนี้ได้ทำพิธีประชุมเพลิงด้านบน
เปิดเปิดน้ำไฟหน่อย
ไฟก็จุดรอบด้าน จุดทุกทั้งสี่ทิศญาติโยมทั้งหลาย
จะเป็นงานประชุมเพลิงศพธรรมดา หรือจะเป็นงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร
กราบพร้อมกันสามครั้งกราบ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ อุปชายะคุณัง อุปชายะคุณัง นาวารัตเยนะกตัง อาปังอป waradham ธรรมตุโน ใดที่บรรดาพระสงฆ์สมณเณร ญาติโยมทั้ง กราบ
มาต่อไป ขอโอกาสครับผม ก็นิมนต์แม่อาจารย์ลง
เอาเก็บเลยกัน
นิมนต์ อ่าช่วยเก็บผม ผมเก็บหมด
เอาไว้นั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่หลวงปู่มั่นท่านจะนิพพาน สุดท้าย ไม่ว่าพระหรือโยมก็ตายทั้งนั้นแหละ สุดท้าย กลับไปสู่ธาตุเดิม ธาตุดินน้ำลมไฟ สิ่งที่ดีนั่นแหละญาติโยมทั้งหลายเป็นสาระแท้จริงของชีวิต ขณะนี้ การพ่อค้าประชาชนเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปดับสังขาร นั่นแหละเป็นสุขคือดับไม่ต้องเกิดอีกต่อไป ขณะนี้ได้พิธีได้พิธีแล้วนะ
ก่อนก่อนที่จะประชุมเพลิงจริงก็ขอ นิมนต์ เชิญ
อ้าวนิมนต์ครับอาจารย์ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณทไมหลบนะ ได้ จุดไฟแล้วญาติโยมทั้งหลายแล้วก็ นี้ได้ทำพิธีประชุมเพลิงด้านบนแล้ว
เดินน้ำไฟหน่อย
จุดน้ำไฟหน่อย ไฟก็จุดรอบด้าน จุดทุกทั้งสี่ทิศญาติโยมทั้งหลาย
ยังยังวาปนารังปตัสมิงโอโมทิเยวปนัสมิงสมเยตังเมธรรมากุศล ปัญจเตตัสสะอภิสัญญุตวาอภิสังกิริตวาอายังพุทธติโรปะสมยังมุตโต ตุอะตัมโมภะคุอะตัมโมปริยาตธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา เน อัคเนวะ
ร้อยปี แต่ เราก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าความตายหรือการมรณะ เป็นของใหม่ แต่พอเมื่อคณะสงฆ์ใจ ด้วยเครื่องบินลำนั้น กัปตันจะพยายามติดเครื่องเพื่อจะบินยังไงก็ไม่ติด ยังไงก็เครื่องก็ไม่ติด กัปตันก็มองไปที่โอ่งแล้วก็บอกหลวงพ่อ หลวงพ่อทำอะไร ท่านก็บอกว่า อาตมาส่งกระแสจิตเข้าไปพิจารณาดูเครื่อง เครื่องเครื่องยนต์ของเครื่องบินว่ามันประกอบด้วยอะไรกรรมฐาน เอามาประยุกต์ใช้ ในศาสนกิจ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่อาตมาภาพได้รู้ได้เห็นและได้กับผู้เพียรได้ท่านเล่าให้ฟัง เคยตามเจ้าคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่มาเยี่ยม มาตรวจเยี่ยมการคณะสงฆ์ที่นี่ ท่านก็ให้ความเมตตาเป็นอย่างดียิ่ง ส่วนตัวแล้วนี่ ถึงแม้อาตมาไม่ได้เป็นสัทธิวิหาริกท่าน แต่อาตมาก็ได้อาศัย สัท
จงนำหลักธรรมของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสุขแก่ชีวิตของพวกเรา อาตมาภาพเอง ใช้เสียงมากก็ไม่ได้เพราะหมอไม่
หลวงพ่อนั่นตัวชัยทวี เจ้าคุณชัยทวี
เออฮะละฮะละ เขาก็ต้องเก็บของม่วงมันน่ะ ส่งของกันหน่อยเว้ยกันแตกเซล
อันนี้มันไม่ดูสำเร็จ
บ่เอียงบ่เอียงพร้อมเด้อครับ
บ่
ภูเก็ต ไว้ว่าบ่ได้ใส่กันแบบนี้พร้อม ผมมีงงเฮ็ดจั่งใด
ถ่ายทอดอยู่บ่